แชร์ประสบการณ์ขั้นตอนกลับไทยที่สนามบินแฟรงค์เฟิร์ตเยอรมนีคิวยาวมากครับก็เป็นกระทู้ที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งได้ตั้งขึ้นมานะครับเขาได้บินกลับไทยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนด้วยสายการบินการบินไทยก็คงจะกักตัวฟรีใช่ไหมอ่างั้นเดี๋ยวขอเริ่มกันเลยนะครับบินวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะเอ่อ ที จี เก้าสองสาม แฟรงค์เฟิร์ตแบงคอกขอแนะนำให้มาถึงสนามบินไวๆนะคะเพราะว่าคิวยาวมาก มาถึง สี่โมงเย็นตรวจสอบเอกสารเช็คอิน ห้าโมงครึ่งก็มาถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ได้ตรวจสอบเอกสารเช็คอินตอน สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ชั่วโมงครึ่งเลยเจ้าหน้าที่ให้ต่อคิวค่ะเพื่อรอเช็คเอกสารก่อนก็จะมี ซี โอ อี มี Fit to Fly แล้วก็แบบฟอร์มต่อแปด มาถึงตรงนี้อ๊อฟต้องอธิบายนิดนึงสรุปนะครับคนไทยที่จะกลับประเทศไทยเนี่ยตอนนี้คือมีอยู่สองวิธีการเอาคร่าวๆก็คือวิธีการแรกคือสายการบินกักตัวฟรีซึ่งตอนนี้ก็จะมีการบินไทยกับลุฟฮันซ่าแค่อาทิตย์ละหนึ่งเที่ยวบินการบินไทยเที่ยวบินละสองร้อยคนลุฟฮันซ่าเที่ยวบินละหกสิบคนแต่มีคนบอกว่าลุฟฮันซ่าเอ่อโควต้าของเดือนธันวาคมใช่ไหมอันนี้มันก็ขึ้นเดือนธันวาคมแล้วนี่เนาะก็เต็มแล้ว ก็จะต้องรอดูว่ามกราเป็นต้นไปจะมีข่าวว่ายังไงบ้างนะครับการบินไทยไม่รู้เหมือนกันว่าเต็มหรือยังก็คือถ้าเกิดเราไปจองได้ตามวันเวลาที่บอกเนี่ยนะเราสามารถขอใบกักตัวฟรีจากทางสายการบินเพื่อมาอัปโหลดตอนที่ขอ ซี โอ อี ได้ ครับก็ทีนี้อีกแบบหนึ่งก็คือจ่ายค่ากักตัวเองก็คือคนที่ได้ซื้อตั๋วไปกลับมาอยู่แล้วอ่ะเราสามารถกลับวันไหนก็ได้ตามวันเวลาที่เราต้องการเพียงแต่ว่าเราจะต้องยอมจ่ายค่ากักตัวใน Alternative State Quarantine หรือ Alternative Local Quarantine คือ เอ เอส คิว หรือว่า เอ แอล คิว ก็ได้ ก็คือเราจะต้องไปทำใบจองโรงแรมเสร็จแล้วก็เอาทั้งตั๋วเครื่องบินและใบจองโรงแรมนั้นน่ะมาอัปโหลดตอนที่เราขอ ซี โอ อี ก็คือควรจะทำล่วงหน้าสักประมาณสักเจ็ดวันเป็นอย่างน้อยอ่ะเจ็ดวันทำการนะ คือเป็นการทำเพื่อสุดท้ายจะได้ใบ ซี โอ อี มาในวันขึ้นเครื่องบินเช่นเดียวกันแล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็คือไปทำใบตรวจ Fit to Fly นะครับตามที่ตรงนี้เขาบอกแหละก็คือวันที่เจ้าหน้าที่ของสนามบินของสายการบินเขาเช็คเอกสารนะก็จะมีแบบฟอร์ม ซี โอ อี แล้วก็ใบ Fit to Fly แล้วก็แบบฟอร์มตแปดซึ่งก็ส่วนใหญ่จะมีให้โหลดในเว็บไซต์ของสถานทูตนะ กรอกไว้เพื่อส่วนใหญ่จะเอาไว้โชว์ตอนที่ไปถึงประเทศไทยนั่นแหละตแปด รอตามแถวที่ต่อสักพักแล้วไปเปิดให้เช็คอินค่ะเตรียมเอกสารสามอย่างและพาสปอร์ตเตรียมไว้เลยนะคะเพื่อความรวดเร็ว เอ่อตอนเช็คอินเจ้าหน้าที่จะตรวจเอกสารทั้งสามด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่จะถามว่ามีกระเป๋าโหลดกี่ใบ แฟนบอกหนึ่งใบ เจ้าหน้าที่เช็คเอกสารให้เสร็จแล้วก็ยื่นคืนให้เช็คอินเรียบร้อยค่ะ ข้อสี่เดินมาตรวจตม กระเป๋าเสื้อคลุมถอดออกคงเป็นตมของเยอรมันเออต้องตมเยอรมันอยู่แล้วที่นะ <laughs> ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต สำหรับเราโดนเช็คสองรอบเจ้าหน้าที่ชายและหญิงเรียกมาดาม please check again เดี๋ยวนะขาออกทำไมเช็คละเอียดขนาดนั้นเลยล่ะเรียบร้อยดีค่ะแต่กระเป๋าเป้สะพายต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจค่ะเพราะมีเงินอยู่ ไม่รู้เขาเช็คยังไงนะ <laughs> หมายถึงว่าถ้าเดินผ่านเครื่องหมายถึงว่าตัวเราเองเดินผ่านเครื่องแล้วเกิดร้องขึ้นมานี่บางทีแบบว่าเอาเอาเครื่องมาถูๆใช่ไหมเกิดสงสัยอะไรอาจจะล้วงเข้าไปก็ได้ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับเรียกเราไปถามพูดอังกฤษหรือเยอรมันเราพูดภาษาอังกฤษ How much you have money in your bag เราตอบไปเท่าไหร่บลาบลา เจ้าหน้าที่บอกฉันขอเปิดดูนะ check only เราก็ตอบโอเคยิ้มเจ้าหน้าที่ผู้หญิงใจดีอยู่ค่ะตอบเราโอเคยิ้มให้เราตอบกลับขอบคุณมากค่ะ พูดภาษาไทยป่ะ <laughs> หมายถึงว่าคุยภาษาอังกฤษแต่ว่าตอนขอบคุณมากเป็นภาษาไทยไหม หลังจากนั้นเดินมาตรวจตมสแตมป์พาสปอร์ตเจ้าหน้าที่หนุ่มหล่อใจดีเรายื่นพาสและตั๋วเครื่องบินให้เจ้าหน้าที่ให้เปิดแมสดูใบหน้าอันสวยงามของเราไม่ถามเราเลยสักคำค่ะอาจเป็นเพราะเราเคยบินที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตจากวีซ่าเก่าผ่านมาไม่นานเกินห้านาทีเจ้าหน้าที่ก็สแตมป์พาสปอร์ตให้ค่ะ เราตอบพร้อมยกมือไหว้แบบไทยตอนนี้เรียบร้อยทุกอย่างมานั่งรอเวลาบินค่ะ มาถึงไทยแล้วจะมาแชร์ประสบการณ์อีกครั้งนะคะดูว่าเดี๋ยวเขาจะรีวิวยังไงนะ นี่ก็คือเป็นภาพที่เขาแชร์มานะครับขาออกเราก็ต้องเรียกว่า departure อยู่แล้วใช่ไหมก็ป้ายที่ชี้ว่า departure hall อ่าแล้วก็อันนี้อะไรก็คือ เตรียมเอกสารไว้รอตรวจ ครับอันนี้คือคิวรอตรวจนะครับก็คือตอนที่จะขึ้นเครื่องบินกลับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเป็นแถวใช่ไหมเป็นแนวตั้งใช่ไหมแล้วก็ตรงจอตรงเนี้ยก็จะบอกหมายเลขเที่ยวบินซึ่งมันก็จะตรงกับตั๋วเครื่องบินของเราว่าเป็นหมายเลขเที่ยวบินอะไรอย่างตัวอย่างนี้บอก ที จี เก้าสองสาม ตรงจอนี้เขาก็ต้องโชว์ ที จี เก้าสองสาม อะไรเงี้ยแล้วก็ต่อคิวสังเกตว่าก็คิวก็เยอะพอสมควร จากตรงนี้เห็นชัดเจนเลยครับว่ายาวมากเนี่ยบอกเลยบอกคิวยาวมากโอ้โหนี่ออกมาน่าจะสักสองร้อยเมตรเลยไหม <laughs> ยาวมากจริงๆก็คือเนี่ยเช็คอินมันน่าจะอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมตรงขวาเนี่ยใช่ไหมก็เนี่ยโอ้โหรอมาจนถึงนี่ที่บอกว่าชั่วโมงครึ่งคงหมายถึงอย่างนี้หรือเปล่า ก็เลยว่าต้องเผื่อเวลาเยอะไว้สักนิดนึงครับ เอ่อสมมุติว่าเครื่องออกทุ่มหนึ่งสมมุตินะเราก็มาถึงสักประมาณสี่โมงเย็นอะไรเงี้ย อ่าตรงนี้ต่อไปเราขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวเรื่องความเป็นส่วนตัวก็เป็นคอมเมนต์ที่มีคนมาถามนะครับ เอ่อเดินทางปลอดภัยค่ะทำไมเขาถามเรื่องเงินด้วยคะอันนี้สงสัย ก็มีคนอื่นตอบมีเพื่อนไปออสเตรเลียค่ะออสเตรเลียจิงโจ้เขาก็ถามแบบนี้เหมือนกันเพื่อนบอกว่าเขาถามเฉยๆนะคะเพื่อนว่าอย่างนั้น อ๋ออ๋อมันมีข้อแม้เรื่องเรื่องเงินด้วยหรือเปล่าถ้าเกิน หนึ่งหมื่น ยูโรโดนปรับค่ะพี่ เอาเงินไปเยอะเกิน เอ๊ะแต่นี่กำลังจะออกไม่ใช่เหรอ ที่พูดนี่หมายถึงเงินสดนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเงินในบัญชีธนาคารอยู่แล้วเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็มีคนมาถาม หนูถามหน่อยค่ะ เราต้องมีใบตรวจโควิดไหมคะ อันนี้หมายถึงขากลับนะครับ ขากลับไทย คนไทยมีแค่ Fit to Fly อย่างเดียว แค่ใบเดียว Fit to Fly ใบเดียว คนไทย แต่คนต่างชาติมีสองใบ Fit to Fly แล้วก็ใบตรวจโควิด อ่า คนไทยไม่ต้องตรวจโควิด วงเล็บ วงเล็บขึ้นอยู่กับแต่ละสายการบินนะ ว่าเรากลับสายการบินไหนต้องถามเขา อ่า แต่ถ้าเป็นการบินไทยตามตัวอย่างเนี้ยก็คือมีแค่ Fit to Fly อย่างเดียวชัวร์ นะครับ สายการบินอื่นต้องถามสายการบินว่าต้องมีใบตรวจโควิดไหม คือคนต่างชาติน่ะเอาใบตรวจโควิดชัวร์ๆแต่คนไทยนี่ต้องถามสายการบินนะครับ ว่าเขาเอาไหม ครับ มีคนมาถามอีกแล้ว เอกสารสามอย่าง ตแปด Fit to Fly ซี โอ อี แค่นี้เหรอครับ ไม่ต้องตรวจโควิดเหรอ เจ้าของโพสต์ก็บอกว่าการบินไทยใช้แค่นี้ค่ะ ปรากฏว่าอันนี้คนนี้กลับการบินไทยเลยกักตัวฟรีใช่ไหมก็มีคนถามได้โรงแรมไหนคะ ไบรตันแกรนด์พัทยาค่ะ รู้สึกไปลงโรงแรมนี้กันหลายคนนะ โรงแรมนี้ดีมากๆครับ เราเลือกไม่ได้นะ ถ้าเรากักตัวฟรีนะ แต่หวังว่าจะได้ไปลงโรงแรมนี้ เหมือนกับว่ากักตัวฟรีนี่เขาไปลงพัทยากันซะส่วนใหญ่นะ อ่า มีคนมาแชร์เรื่องลุฟฮันซ่า ทางนี้บินกับลุฟฮันซ่าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาครับ ก่อนคนนี้วันหนึ่ง จากสุวรรณภูมิถึงแฟรงก์เฟิร์ต อ้าว อันนี้ขาไปนี่ <laughs> เช้ามาก ตีห้าสามสิบ คนน้อยมาก ตม.ไม่ถามอะไรเลย ยื่นแค่ใบการันตี สำเนาหน้าพาสของแฟนและประกันการเดินทาง แค่นั้นจริงๆ ดูแค่หน้าแล้วประทับตรา แล้วเดินไปรับกระเป๋า แล้วเดินไปหาแฟนเลยค่ะ เอกสารเข้าเมืองและใบสอบถามเกี่ยวกับโควิดก็ไม่มีชิลมากจริงๆ อันนี้ขาไปครับ ไม่ใช่ขากลับ คือประเทศฝรั่งขาเข้าอ่ะเขาไม่ดูใบตรวจอยู่แล้ว ทางยุโรปด้วยนะครับ ครับ ก็มีคนมาถามเกี่ยวกับ ซี โอ อี ขอถามเป็นข้อมูลหน่อยค่ะ ต้องทำ ซี โอ อี ก่อนที่จะจองคิวกักตัวฟรีกับสายการบิน หรือหลังจากได้คิวกักตัวฟรีคะ พอดีตอนนี้รอติดต่อสายการบินลุฟฮันซ่า โควต้าของมกราคมจะได้ดำเนินการถูกขอบคุณค่ะ เขาก็ตอบว่าค่ะ ลงทะเบียนตามขั้นตอนเลยค่ะ พอดีได้ใบกักตัวจากลุฟฮันซ่าแล้วไปเอาอัปโหลดลงทะเบียนถึงจะได้ ซี โอ อี ก็จะต้องไปจองตั๋วก่อนนะครับ จองตั๋วเครื่องบินแล้วก็ขอใบกักตัวฟรีจากเขามา แล้วหลังจากนั้นค่อยมาลง ซี โอ อี คืออย่างนี้ ซี โอ อี มันมีอยู่สองรอบ รอบแรกคือกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็อัปโหลดหน้าพาสปอร์ตเฉยๆ แล้วก็รอบสองคือไปจองพวกนี้แหละ ถ้าเรากักตัวฟรีก็คือเอ่อมีตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใบกักตัวฟรี แต่ถ้าเกิดว่าเราจ่ายค่ากักตัวเองก็คือมีตั๋วเครื่องบินกับใบจองโรงแรมที่จ่ายค่ากักตัวเอง ก็คือมาอัปโหลดในรอบสอง แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ใบ ซี โอ อี มา ครับ ก็ตรงนี้คือถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ลงทะเบียนขอ ซี โอ อี แล้วก็ได้กลับประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ได้ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีขั้นตอนติดตรงไหนไหม แล้วก็กักตัวแล้วเป็นยังไงความรู้สึกยังไงบ้างก็แชร์กันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ